ขึ้นชื่อว่าคนเกิดมาก็ย่อมมีปัญหาอุปสรรคด้วยกันทั้งนั้น หนักเบามากน้อย ต่างกันต่างวันต่างเวลา แต่ถ้ามาในห้วงเวลาที่พร้อมกัน ยิ่งเพื่อนรักเพื่อนสนิท พี่รักพี่สนิท น้องรักน้องสนิท พอมาเจอกันนี่อารมณ์ร่วมมันร่วมขึ้นทันทีเลย ร่วมเป็นทุกข์ร่วมเป็นห่วงเป็นใยแบกรับความรู้สึกปัญหาตัวเองก็มีปัญหาเขาก็มี เขาก็มีปัญหาเราก็มีปัญหา พอมาเจอกันปุ๊บ ยิ่งพูด ยิ่งบ่นยิ่งระบาย คุยกันแต่เรื่องปัญหาอุปสรรคของฉันอย่างนี้อย่างนั้นความยากลำบากของชีวิต สรุปวันนั้นทั้งวันนะห้วงเวลานั้น ปัญหาเราปัญหาเขาอีลุงตุงนางยุ่งเหยิงไปหมดเลย ร่วมกันแชร์ ร่วมกันแบ่งในปัญหาอุปสรรคนั้น ของเธอก็แชร์กับฉัน ของฉันก็แชร์กับเธอ แต่ถ้ายิ่งคุยยิ่งบ่นเนี่ยมันไม่เจอทางแก้ปัญหานะมีแต่ระบายระบายระบาย พูดแต่ปัญหาอุปสรรคแต่ไม่ได้ส่งเสริมกันในเรื่องเป็นอย่างนี้นะอย่างนั้นนะให้กำลังใจ แต่ถ้าคุยแนวทางเดียวกันเนี่ย มีความเข้าใจตรงกัน คอยระวังอารมณ์ความรู้สึกซึ่งกันและกัน บางทีเพื่อนเรากำลังแบบโอ้โหใส่อารมณ์พูดเรื่องนี้ปุ๊บขึ้น ต้องรีบดับรีบหลบให้เขาไม่งั้นเขาจะจมอยู่นะ เท่ากับเราไปซ้ำเติมให้เขาจมอยู่กับปัญหาอุปสรรคนั้นๆ รู้ใจกัน รู้กาลเทศะ รู้ว่าอะไรควรพูด อะไรไม่ควรพูด วงสนทนานั้นก็จะมีแต่พลังงานดีๆ คอยฉุดคอยรั้งกัน ส่งเสริมกัน ส่งกำลังใจดีๆ ให้แก่กัน มันก็ได้ดีกันทั้งสองฝ่าย บางครั้งกำลังใจก็ไม่ควรใช้พร่ำเพรื่อ เขาต้องการเขาถามเราก็ค่อยพูด ไม่ต้องหวังดียัดเยียดให้เขา เพราะอารมณ์ความรู้สึกของคนเราในแต่ละวันแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา หนักเบาเขาเจอมาใน 24 ชั่วโมง ไม่มีใครรู้ของใครได้ บางทีแบบบางคนเนี่ยกำลังฮึดเลยกำลังจะสู้กำลังเข้มแข็งแล้วพร้อมลุยแล้วพร้อมก้าวต่อแล้ว แต่เพื่อนก็ยังแบบว่ามันไม่น่าเจออย่างนี้เลยนะอันนู้นนี้มันเหมือนซ้ำเติมอ่ะพอทีนี้ไอ้คนฮึดเดี๋ยวพอฟังคำพูดปุ๊บอารมณ์ความรู้สึกมันแบบเปลี่ยนทันทีกลายเป็นแบบกำลังฮึดเกิดความเบื่อหน่ายรำคาญใจแทนที่คำพูดนั้นน่ะจะเป็นการให้กำลังใจอ่ะมันกลับกลายเป็นการบั่นทอนหรือซ้ำเติมทำลายความหวังทำให้เขากลับไปอ่อนแอท้อแท้อีกก็ว่าได้ พระท่านถึงเทศสอนไงว่า เขาไม่ถามก็อย่าไปพูด เขาไม่ตอบก็อย่าไปซัก เพราะอะไรเพราะบางทีเขาไม่ได้อยากพูดเรื่องนั้นแล้วนะไม่จำเป็นไม่ใช่กิจธุระไม่ใช่เรื่องเกี่ยวข้องกับเราก็อย่าไปพูด พูดมากเสียมาก พูดน้อยเสียน้อย ไม่พูดก็ไม่เสีย ดูแลรักษาอารมณ์ความรู้สึกของตัวเรา แล้วก็ระวังอารมณ์ความรู้สึกของคู่สนทนาของเราก็พอ การพูดการจาเนี่ยมันเป็นช่องทางที่กระทบอารมณ์ความรู้สึกของกันและกันได้มากที่สุดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรรู้ว่าพูดแล้วมันสะเทือนใจเขามันสะเทือนใจใคร เราไม่พูด ระวังให้เขาด้วย ระวังให้เราด้วย